สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญห้าสิบสตางค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสองเหรียญนี้ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับทั้งสอง สองเหรียญเลยนะครับท่าน หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยสองเหรียญนี้ ถ้าใครมีนะครับอย่าลืมเก็บ ไว้แน่นอนเลยครับราคา ไม่ธรรมดาแน่นอนครับถ้า ยู เอ็น ซี นะครับสำหรับปีพศนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน ดูสิครับบรมรูปพระองค์ท่านถึงจะเหรียญเล็ก แต่สวยงามแบบนี้น่าเก็บสะสมมากนะครับดูสิครับเนี่ย บรมรูปพระองค์ท่าน คมชัดเจ๋วมากครับสำหรับสองเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างออกนะครับเพราะมันเหรียญเล็กมากผมไม่กล้าที่จะทำซีซัวกับกลมหล่นลงพื้น มาดูขอบเพื่อนเฟืองครับเนี่ยสวยงามขนาดไหนครับ คมชัดเจ๋วแบบนี้ท่านไม่เก็บแบบนี้ไม่รู้จะเก็บไงแล้วนะครับท่าน นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยครับ ด้านส่วนด้านหลังประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน ส่วนตรงกลางคือห้าสิบไทยแล้วก็ห้าสิบอาราบิกครับดูด้านล่างก็คือสตางค์ครับท่าน นี่ครับเป็นเหรียญที่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยติดอันหนึ่งในสิบอันดับที่อันดับที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วสิครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ย นี่ครับเงาวับเลยครับเหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างสวยงามขนาดนี้ครับ แต่ถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามขนาดไหนครับสำหรับปีนี้นะครับ นี่ครับประเทศไทย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านเหรียญนี้ก็ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ เช่นกันครับเงาวับแบบนี้ถ้า ทำการล้างแล้วจะสวยงามขนาดไหนท่านคิดดูเองแล้วกันครับระหว่างสองเหรียญนี้นะครับ ดูครับกรอบเฟือง ดูง่ายๆเลยครับกรอบเฟืองตรงนี้ครับเนี่ย คมชัดแจ๋วทั้งคู่ครับยังไม่ทำการล้างเห็นรอยดำปีอยู่ที่ชัดเจนครับ แบบนี้ท่านคิดว่าไม่เก็บแบบนี้ไม่รู้จะเก็บแบบไหนเพราะสองเหรียญแบบนี้ หายากมากในปัจจุบันเนี่ยครับผลิตไม่เยอะครับบอกตรงๆเลยไม่เยอะแน่นอนเพราะว่า ไม่ถึงยี่สิบท่านสิบล้านหรอกนะครับท่าน ก็ประมาณยี่สิบกว่าๆทั้งสองเหรียญนั่นแหละครับเท่าที่ผมคิด เท่าที่จำได้ครับไม่ถึงสามสิบล้านเหรียญแน่นอน ก็ฉะนั้นมันหายาก อยู่นะครับถ้าไป ยู เอ็น ซี ไม่ต้องพูดถึงครับห้าสิบบาทถึงร้อยแน่นอนครับทั้งคู่เลยครับทั้งสองเหรียญครับ ถึงจะห่างกันก็อันดับ ติดกันนั่นแหละครับไม่ห้าก็หกไม่สี่ก็สาม ไม่สี่ก็ห้าไม่ห้าก็หกอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับอันดับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบกับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ